สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ ในเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลัง EP นี้นะครับก็มาในธีมของ Three Power เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับว่า Three Power ของสมบัติของเลขยกกำลังจะประกอบด้วยอะไรบ้าง ไปเรียนรู้กันเลยครับ Power ที่1นะครับก็คือ Power of Power นั่นก็คือในกรณีที่เลขยกกำลังนั้นนะครับจะมีเลขชี้กำลังที่ซ้อนกันอยู่นะครับ รูปทั่วไปนะครับที่เราจะเขียนก็คือ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นักเรียนสังเกตง่ายๆก็คือจะมีวงเล็บนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n นั่นก็หมายถึงว่าเราสามารถที่จะนำเลขชี้กำลังนะครับที่มันซ้อนกัน นำมาคูณกันได้เลยนะครับ ดูตัวอย่างกันเลยนะครับ อย่างเช่น3ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง3ก็จะมีค่าเท่ากับ3ยกกำลัง2คูณ3ก็คือเราสามารถนำเลขชี้กำลังก็คือเลข2กับเลข3มาคูณกันได้เลยเพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีผลลัพธ์เท่ากับ3ยกกำลัง6ครับ แต่ข้อควรระวังก็คือจะมีค่าไม่เท่ากันนะครับกับอันนี้เลย3ยกกำลัง2แล้วก็ยกกำลัง3ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราจะต้องหาค่าของ2ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นนะครับมันจึงมีค่าเท่ากับ3ยกกำลัง2คูณ2คูณ2นะครับเลข2ที่คูณกัน3ตัวก็คือ2ยกกำลัง3นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นแบบนี้ผลลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับ3ยกกำลัง8ครับ power ที่2นะครับก็คือ power of a product ก็คือในกรณีที่เลขยกกำลังมีฐานที่ต่างกันและฐานที่ต่างกันนั้นอยู่ในรูปของการคูณกันนะครับ ซึ่งรูปทั่วไปนะครับเราก็จะเขียนแบบนี้เลยครับ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง m ก็จะมีค่าเท่ากับ a ยก b ยกกำลัง m ครับ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะกระจายเลขชี้กำลังไปยังฐานทุกตัวได้เลย มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับอย่างเช่น a คูณกับ b ทั้งหมดยกกำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง2คูณกับ b ยกกำลัง2นั่นเอง อีกหนึ่งตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่2นะครับก็จะเพิ่มค่าคงที่เข้าไปก็คืออันนี้เลย 3ab ทั้งหมดยกกำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ3ยกกำลัง2คูณกับ a ยกกำลัง2และคูณกับ b ยกกำลัง2ครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าเกิดนักเรียนไปเจอในกรณีนี้นักเรียนก็สามารถที่จะกระจายเลขชี้กำลังไปยังฐานทุกตัวได้เลยครับ และ power ที่ 3 ก็คือ power of a quotient ก็คือในกรณีที่เลขยกกำลังนะครับ ที่มีฐานต่างกัน และฐานต่างกันนั้นอยู่ในรูปของการหารกันนะครับ ซึ่งรูปทั่วไปก็สามารถเขียนได้แบบนี้เลย a ส่วนด้วย b ทั้งหมดยกกำลัง m ก็จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m หารด้วย b ยกกำลัง m นั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะกระจายเลขชี้กำลังไปยังฐานทุกตัวได้เลย แต่กรณีนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นการหาร สิ่งที่สำคัญก็คือ b จะต้องไม่เท่ากับ0นะครับ เพราะถ้าเกิด b เท่ากับ0หารด้วย0ทางคณิตศาสตร์จะไม่นิยามหรือว่าหาค่าไม่ได้นั่นเอง ไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ อย่างเช่น ถ้า a ส่วนด้วย b ทั้งหมดยกกำลัง3ก็จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง3ส่วนด้วย b ยกกำลัง3อีกหนึ่งตัวอย่างครับ อย่างเช่น 2a ส่วนด้วย 5b ทั้งหมดยกกำลัง4ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลัง4คูณกับ a ยกกำลัง4หารด้วย 5 ยกกำลัง4คูณกับ b ยกกำลัง4นั่นเอง สรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือการนักเรียนเจอในกรณีนี้ก็สามารถที่จะกระจายเลขชี้กำลังไปยังฐานทุกตัวได้เลยสำหรับ EP นี้นะครับนักเรียนก็จะรู้จักแล้วนะครับว่า3 power ของสมบัติของเลขยกกำลังมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ เราก็จะมาเจอการประยุกต์ของสมบัติเลขยกกำลังกันนะครับ สวัสดีครับ